ถ้าเกิดว่าคุณคือโค้ชคือที่ปรึกษาคือ Expert หรือว่าเป็นเอเจนซี่หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ตามที่ขายสินค้าราคาสูง แล้วคุณต้องการวิธีการหาลูกค้าครับที่มันทั้ง qualify ลูกค้าได้ มันทั้งหาลูกค้าได้จริง ๆ แล้วก็สามารถที่จะหาลูกค้าที่ตรงประเภทที่พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับคุณได้จริง ๆ ด้วยเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมา break down สิ่งที่เรียกว่า High Ticket Masterclass Funnel หรือว่ามันคือกระบวนการการหาลูกค้านั่นแหละครับที่เราสามารถที่จะหาลูกค้าสำหรับ High Ticket Service High Ticket บริการหรือว่า Consulting Package ได้ ซึ่งผมได้เรียนรู้สิ่งนี้นะครับมาจากพี่คนหนึ่งครับก็คือพี่ซับเนาะคือจริงๆผมก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วแหละนะครับว่าต่างประเทศเขาใช้กันเนาะแต่ว่าก็เพิ่งมาเห็นคนไทยใช้จริง ๆ แล้วก็เห็นว่ามัน work จริง ๆ ก็คือเพิ่งมาเห็นตอนที่พี่ซับใช้นะครับแล้วก็พี่ซับเนี่ยเป็น consult เนาะที่เขาขายแพ็กเกจทีนึงเนี่ยก็คือหลักครึ่งล้านนะครับเพราะงั้นก็ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆว่า funnel นี้มัน work แล้วก็ผมได้ทำ template มาให้ทุกคนแล้วนะครับ เพราะงั้นก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ template กันว่าคุณสามารถที่จะเอาไป adapt ใช้ในธุรกิจคุณได้ยังไง เรามาดูกันก่อนว่า funnel นี้มันทำงานยังไง และมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ใน Solid นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ทุกคนดูก่อนนะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ามันอยู่ใน Masterclass to Book Call Funnel มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะอยู่ในหน้าเว็บไซต์นี้เลย มันจะเปิดเข้ามาหน้าแรกครับ จุดประสงค์ของ Funnel เนี้ยมันคือการที่ให้คุณ opt in เข้าไปเนาะ opt in ก็คือเป็นการแบบว่า opt in นะครับใส่ข้อมูลเข้าไปนะ วิธีที่ได้ผลลัพธ์ blah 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 อันนี้ข้อความเป็น dummy ทั้งหมดนะครับผมอ่าอันนี้ผมใช้ ChatGPT เขียนเป็น dummy ขึ้นมาทั้งหมดนะไม่ต้องเอาตามนี้นะครับอ่าวิธีที่ได้ผลลัพธ์จุดๆโดยที่ไม่ต้องจุดๆอะไรแบบนี้นะคลิกเพื่อเข้าชม Masterclass มันก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคุณก็จะเห็นแบบให้ลูกค้ากรอกข้อมูลว่าโอเคอะไรยังไงเสร็จปุ๊บกดเข้าชม พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะพาคุณไปที่หน้าถัดไปนะครับเป็น Masterclass Watch Room ก็คือเป็นหน้าที่ให้ดูคลิปนั้นๆแหละนะซึ่งคลิปนี้เอาจริงมันคือ วี เอส แอล นั่นแหละนะครับยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ซึ่งเป็นวิดีโอที่เล่าให้ฟังนะครับเป็น case study เป็นอะไรก็ตามว่าโอเค คุณสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้เพราะอะไร case study ของคุณเป็นยังไง แล้วก็นี่คือวิธีการทำงานของคุณ คุณร่วมงานแบบไหน คุณมีอะไรที่มาเสนอขายเขาบ้าง ตรงนี้คือวิดีโอขายนั่นแหละนะครับวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเบื้องหลังการทำระบบที่ได้ผลลัพธ์ blah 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 ในระยะเวลา blah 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 นะอยากให้คุณดูให้จบนะครับ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาที คุณจะเข้าใจภาพรวมว่าทำไมคุณถึงตัน แล้วก็ต้องปรับตรงไหนเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะ แล้วก็ตรงนี้จองเวลาปรึกษาได้ตรงนี้ก็ถ้าลูกค้าดูแล้วนะครับ ลูกค้าเขามองว่าคุณสามารถที่จะช่วยเขาได้ ตรงนี้คุณก็ต้อง frame ในวิดีโอนี้เอานะครับ อันนี้ผมพูดถึงตัวเครื่องมือตัว funnel เฉยๆเนาะอ่ะคุณก็ต้องไป frame ในวิดีโอนี้เอาเป็นวิดีโอขายของคุณ แล้วคุณก็ call to action ให้เขาจองเวลาปรึกษากับคุณนะพอลูกค้ากดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะพาเขาไปหน้าตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ qualify ลูกค้าเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น survey นะครับที่เป็นการถามคำถามใดๆก็ตามกับลูกค้านะแล้วพอเขาพอคุณแบบถามคำถามอะไรก็ตามกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเขาก็สามารถคุณก็สามารถที่จะ qualify ลูกค้าได้ตั้งแต่ตรงนี้แหละ คุณสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ conditional logic คู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ เพื่อที่จะอาจจะ disqualify ลูกค้าสำหรับคนที่อาจจะไม่เหมาะกับของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ get คำว่า disqualify ก็ลองลองลองไปดู คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ พวกคลิปที่ผมพูดถึงการใช้ survey การใช้ฟอร์มพวกนี้นะครับ ผมมีพูดถึงการ qualify ลูกค้าด้วย conditional logic อยู่นะอ่ะโอเค แล้วพอเขากรอกมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ qualify ไม่ qualify นะครับเขาก็จะไปลงหน้า book call page ถ้าไม่ qualify ก็อาจจะเป็นหน้าบอกว่า เออ thank you นะครับ คุณยังไม่เหมาะกับสิ่งนี้อ่ะนี่โอ้ เมาส์ <laughs> ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะครับ ยังไงก็ตามเนาะเรายังแบบอ่ะเน้นทำงานกับคนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบถึงตรงนี้แล้วคุณค่อย apply มาเมื่อพร้อมก็ได้อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้แบบ fit กับ High Ticket Service ของคุณ คุณอาจจะ down sell เขาลงไปในแพ็กเกจที่มันถูกกว่านั้นก็ได้นะครับ ดูคอร์สออนไลน์สำหรับคุณประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้าเนี่ย คุณก็ให้เขาเนี่ยมา book call นะครับ ในการนัดหมายนี้นะ ผมจะคุยกับคุณทางโทรศัพท์หน้าจองเวลาเข้ามาได้เลยนะ อันนี้ก็คือใช้ตัว Calendar นะ ในวันนี้นะครับผมได้สร้างในส่วนของ template ขึ้นมาให้แล้ว แต่ว่าผมอะคงจะไม่ได้พาคุณสร้างแบบทีละ element นะ ในส่วนของ Calendar ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูการแบบ custom Calendar การแก้ Calendar แล้วก็การวางระบบ automation อะไรก็ตามเนี่ย คุณสามารถไปดูคลิปที่เป็นเรื่อง Calendar แยกได้เลยนะครับอ่ะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าผมพูดถึง flow ประมาณนี้เนี่ยคุณก็น่าจะพอเห็นภาพแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมลองวาด flow ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ มันคือการที่คุณเนี่ยนะครับมีหน้า opt in นะ opt in จริงๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าหน้า opt in เนี่ยนะมันอาจจะเป็น ad นะอาจจะเป็น organic ก็ได้นะครับเพื่อที่จะโยน traffic เข้ามาเอาง่ายๆคือโยน traffic เข้ามาให้ได้นะครับพอคุณโยน traffic เข้ามาได้เสร็จแล้วเนี่ยนะเข้ามาในหน้า opt in เนาะคุณก็ขายไอเดียว่าเนี่ยคุณใช้สิ่งนี้คุณใช้ process นี้คุณใช้วิธีการนี้เหมือนกับขาย intellectual property หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของคุณนั่นแหละว่าคุณใช้สิ่งนี้นะในการสร้างผลลัพธ์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะรู้เนี่ยนะลงทะเบียนด้านล่างเพื่อมาดูคลิปวิดีโอได้เลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำได้ยังไง หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้า case study ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า watch room เนาะ ก็จะเป็น วี เอส แอล Video Sales Letter หรือว่าคลิปขายนั่นแหละนะ ก็จะเป็นคลิปที่คุณขายนะครับ อาจจะยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ แล้วพอคุณเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีปุ่มเนาะนะว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากที่จะไปต่อนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยเนี่ย ก็เราลองนัดเวลาคุยกันนะ พอนัดเวลาคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนที่จะไปนัดเวลาคุยนะครับ เราก็จะมี survey ก่อน ซึ่ง survey อันเนี้ยมันก็คล้ายๆฟอร์มนั่นแหละนะครับ ก็คือให้เขาตอบคำถามเกี่ยวกับธุรกิจของเขา แล้วตรงเนี้ยคุณอาจจะ qualify เขานิดนึงด้วยก็ได้นะว่า โอเค ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะอ่าเรียกว่าต้องการที่จะ book call กับเราเนี่ยนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการ consult หนึ่งชั่วโมงกับผมเลยอยู่ที่จุดๆๆบาท เพื่อที่จะเป็นการอาจจะเป็นแบบหลักร้อยก็ได้นะครับ หรือหลักพันต้นๆ เพื่อเป็นการ qualify ลูกค้าว่าลูกค้าคนนี้จริงจังกับงานนี้จริง ๆ นะครับอ่ะแล้วพอเขาเรา qualify เขาเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเอาเขา qualify นะครับ ก็จะไปลงหน้า book call นะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ qualify นะครับ ไม่ qualify แล้วก็ disqualify เขาไป Disqualify เขาก็คือปฏิเสธเขาไปนั่นแหละเนาะแล้วก็อาจจะโยนเขาไปลงอ่า down sell นะก็คือไปลงสินค้าที่โอเค ราคามันจะถูกกว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะ offer หลักๆใน วี เอส แอล นี้ หรือว่าในคอร์สนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ High Ticket Masterclass Funnel ผมใช้คำว่า High Ticket Masterclass Funnel เพราะว่ามันเอาไว้ขายสินค้าที่ High Ticket นะครับสำหรับสินค้าหลักแสน up เนี่ยใช้ Funnel ประเภทเนี้ยได้ดีมากๆเลย แล้วก็อ่ามันเป็น Masterclass เพราะว่า ไอ้ วี เอส แอล เนี่ยนะมันเป็นการให้ความรู้นะครับ เหมือนกับเราตั้งใจขายว่าเนี่ยมันคือ Masterclass นะที่ผมจะมาเปิดเผยวิธีการทำแบบนี้ ด้วยว่ามันก็คือการที่คุณมาเล่านั่นแหละว่าคุณทำอะไรให้ใครบ้าง ด้วยวิธีอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นการแบบว่าอ้อเนี่ยมันคือ Masterclass นะให้เขาเนี่ย opt in เข้ามานะ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือที่มาของคำว่า High Ticket Masterclass Funnel ทีนี้เรามาดู in action กันดีกว่าครับว่าในการที่คุณจะเอาอ่า funnel นี้เข้ามา implement ในธุรกิจคุณเนี่ย คุณจะต้องทำยังไงนะครับอ่ะพอคุณเข้ามาใน Solid แล้วเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในหน้าของเว็บไซต์เนาะ จริง ๆ อันนี้มันมีเลโก้หลายตัวนะครับ เลโก้ตัวแรกเลยสำหรับตัวเทมเพลตอันนี้เนี่ยมันคืออันนี้ Masterclass to Book Call Funnel มันเป็นเทมเพลตเว็บไซต์นะครับ กดเข้ามาได้เลย ตอนนี้คุณน่าจะมีใน Account ของคุณอยู่แล้วเนาะอ่ะในหน้าแรกครับ ผมจะพาคุณดูไปทีละหน้าแล้วกันเนาะอืมผม duplicate หน้านี้ไว้ด้วย ผมว่าผมน่าจะได้ได้เปิดหน้าอื่นคู่ไปด้วยนะครับ โอเค ผมเข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าแรกก็ตรงนี้ใดๆก็ตามเลยเนี่ย อย่างแรกเลยคือคุณแก้ Copy ได้หมดเลยนะครับ เอาตามที่เอาตามธุรกิจคุณได้เลยนะ คลิกเพื่อเข้าชม Masterclass ตรงนี้เนี่ย พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไถลงมาข้างล่างนะครับ ไถลงมาที่ฟอร์มเนาะฟึบมันจะมาลงตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยคุณต้องเขียนให้คมนะครับว่าใน Masterclass นี้คุณจะได้เรียนรู้อะไร ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเขียนเป็น methodology ไม่ต้องเขียนเป็นว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรจริงๆก็ได้ แต่ว่าตรงนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไรแล้วคุณก็ list ผลลัพธ์ไปก็คือวิธีการได้ผลลัพธ์ แล้วเขียนผลลัพธ์ให้มันคมนะครับแล้วให้เขาเนี่ยสงสัยแล้วก็เข้ามาดูข้างในเอาเองนะก็คือเขียนให้มันชัดมากพอ แต่ว่าเป็นชัดในส่วนของ pain ไม่ใช่ชัดจนเขาอ่านตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเข้าไปดูแล้วอะนะครับพอเขามาตรงนี้ปุ๊บอ่ะก็ให้เขากรอกฟอร์มเนาะแล้วพอเขากรอกฟอร์มเสร็จผมก็ตั้งว่าโอเค ให้ไปหน้าถัดไปนะหรือว่าถ้าถ้าเกิดว่าคุณของคุณไม่ได้เรียงกันเป็นหน้าถัดไป คุณก็ go to website ยู อาร์ แอล แล้วคุณก็ไปดึงลิงก์ของไอ้หน้าถัดไปมาก็ได้นะครับเอาง่ายๆคือตั้งใจให้มันไปลง watch room นะอันนี้ก็เป็นอีกเลโก้หนึ่งนะครับของ funnel นี้ก็คือตัวฟอร์มตัวนี้ ซึ่งตัวฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในตรงนี้ อันนี้มันเป็นมันดำถูก pre-made เอาไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็คุณคุณแค่เข้าไปแบบแก้ไขนี่ตัวฟอร์มคุณแก้ไขในหน้าเว็บเลยก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูว่าไอตัวฟอร์มนี้มันอยู่ตรงไหนอีกอ่าไอตัวฟอร์มเนี่ยมันถูกดึงมาจากตรงนี้นะครับใน Builder เนาะซึ่งอันนี้ผมก็มันเป็นเทมเพลตที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ผมแค่ชี้ให้คุณดูเฉยๆนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อคุณอยากเข้ามาแก้อะไรนี่มันคือตรงนี้นะครับวงเล็บเทมเพลต Webinar Calendar Form อยู่ตรงนี้นะอ่ะ อันนี้ก็คือตัวฟอร์มเนาะแล้วก็หลังจากที่เขากรอกฟอร์มเสร็จปุ๊บ อันนี้มันจะพาไปลงหน้า watch room ก็คือเป็นหน้าคลิปขายนะครับ หน้า วี เอส แอล ตรงนี้หน้าคลิปขายมันคืออย่างเดียวกันนะ ตรงนี้คุณก็เขียน copy ได้นะครับ ตรงนี้ สอง อันเลย แล้วก็ตรงนี้วิดีโอคุณก็ไปอัดคลิปขายมาอัปโหลดขึ้นมาตรงนี้เพื่อให้เขาดู sales presentation ของคุณ คุณจะอัปโหลด thumbnail อัปโหลดอะไรก็ได้ แล้วก็จะให้เขากรอได้ไหม จะให้เขาอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่คุณเลย จริงๆ ตรงนี้ก็ตั้งเป็น auto play แล้วก็ให้มันกรอไม่ได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้หยุด play pause ให้หยุดได้ แต่ว่าไม่ให้กรออย่างเงี้ย อ่ะแล้วก็คุณก็ call to action ว่าให้จองเวลาปรึกษากับเรา แล้วก็อย่างที่ผมโชว์คุณเลยครับ พอกดจองเวลาปรึกษากับเราเสร็จปุ๊บ นี่ กดปุ๊บ มันจะพาไปเพจ qualifying form นะครับ ซึ่งเพจ qualifying form ก็คือหน้าถัดไปนั่นเอง พอเขาดูคลิปขายของคุณเสร็จแล้วเขา warm แล้วนะครับ คุณทำให้เขาเห็นแล้วว่าคุณสามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้ เขามาที่หน้าถัดไปเป็นหน้าที่เป็นการ qualify เนาะ อ่า qualify นะโปรดตอบคำถามให้แบบแบบกดโปรดอะไรอะไรวะเนี่ยลิ้นผมพันแล้ว โปรดตอบคำถามให้ชัดเจนและใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนที่สุดเพื่อให้เราช่วยคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตัว survey เนาะ คุณก็ whatever นะครับ แต่ว่าคำถามตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไม่ต้องแบบตามผมก็ได้นะ คุณสามารถกด edit survey แล้วก็เข้ามาแก้คำถามเข้ามาแก้อะไรได้เลยนะครับ คุณแก้ได้ตั้งแต่หน้าเว็บเลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเลโก้หนึ่งนะครับ ซึ่งตัว survey เนี่ยก็จริงๆ คุณจะเวลาคุณจะแก้ฟอร์มแก้ survey นะ เดี๋ยวนี้ตอนแรกมันทำไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะคุณแก้ฟอร์มแก้ survey บนหน้าเว็บได้แล้วนะครับ คุณไม่ต้องแบบเพราะก่อนอันนี้มันต้องแบบเนี่ยออกมาแบบนี้เข้ามาแก้ฟอร์มก่อนเข้ามาแก้ survey แล้วค่อยลากขึ้นหน้าเว็บนะครับมันยุ่งยากตอนนี้คุณแก้ตรงนี้ได้เลยนะอ่ะคำถามที่ หนึ่งคำถามที่ สอง ถ้าคุณต้องการที่จะแก้คำถาม คุณต้องการที่จะเปลี่ยนคำถามให้แบบเขาติ๊กแทนหรือให้เขาพิมพ์แทนหนูนี่นั่นดูรายได้ดูอะไรก็ตามเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือ ให้เขากรอกชื่อกรอกเบอร์โทรอะไรก็ตามตรงเนี้ยนะคุณก็ทำตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะแก้ก็แก้ตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ว่านี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดูมันอยู่ตรงไหนเนาะมันอยู่ตรงนี้นะครับ Survey Builder นี่ template อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะครับ Masterclass Qualify Survey นะครับก็คืออันนี้เนาะ Masterclass นะ แล้วก็ถัดไปนะครับ พอเขากรอก Survey เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ use action from survey builder นะก็คือตัว builder จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าจะให้เขาไปลงหน้าไหนนะ ซึ่งอันเนี้ยคุณก็ไปกำหนดในเรื่องของ qualify ไม่ qualify ก็ได้ สมมติว่าคุณต้องการกำหนดว่าถ้าเขาตอบแบบนี้มาไม่ qualify อ่ะสำหรับคำถามนี้ถ้าเขาตอบว่าโอเค budget เขาต่ำกว่าเท่านี้โอเคคุณไม่ qualify และบอกเขาไปว่าโอเค ไม่เป็นไรก็คุณก็ไปตั้งใน survey ได้เลยนะครับว่าถ้าเขาตอบแบบนี้อันนี้ผมพาไปดูนี่นะครับเนี่ยคุณก็ตั้งไปได้เลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยอันเนี้ยอ่ะยอดขายต่อเดือนในปัจจุบันถ้าเขาตอบแบบนี้ คุณพาไปลงอันที่โอเค ไม่สามารถที่จะแบบ book call ได้ คุณก็ไปลงหน้า disqualify หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบมากกว่านั้นก็สามารถที่จะให้ไป book call ได้ อันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็แค่เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ตรง condition logic ตรงนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่อง condition logic ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับ condition logic ไว้แล้ว มันคือฟีเจอร์ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะโอเค ลูกค้าตอบ A มาส่งไปหน้านี้ ลูกค้าตอบตรงนี้มาส่งไปอีกหน้าหนึ่งลูกค้าตอบอีกแบบนึงมาส่งไปอีกหน้าหนึ่งนะอันนี้เอาไว้ qualify ลูกค้าได้นะครับ แล้วพอเราเจอลูกค้าที่ qualify แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ qualify เนาะเราเอามาลง book call page นะซึ่งหน้า book call page จุดประสงค์เดียวเลยก็คือ pre-frame เขานิดหนึ่งนะครับให้เขาเลือกเวลานัดหมายข้างล่างนะแล้วก็บอกเขาว่ารอรับโทรศัพท์นะแล้วก็ใส่ calendar ลงไปให้ลูกค้าจองเวลานะครับซึ่งตัว calendar นี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับว่าวิธีการสร้าง calendar ของคุณขึ้นมาคุณต้องทำยังไงเนาะใครอยากดูตรงนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้ครับมันมีหลาย step มากเลยและเหตุผลที่มันมีหลาย step เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันจะได้มี friction มันจะได้มีการ qualify ลูกค้ามันจะได้มีการกรองลูกค้าก่อนที่เขาจะเข้ามาถึงหน้า book call กับคุณได้นะคุณไม่ต้องการหรอกที่จะให้อยู่ดีๆคุณต้องมานั่งเสียเวลาคุยกับใครก็ไม่รู้ที่คุณรู้แน่ๆว่าไม่มีทางที่จะซื้อ service หรืออะไรของคุณอะนึกออกปะนะครับมันเป็นการเรื่องของการ qualify ลูกค้าจริงๆนะไม่ว่าคุณจะมี traffic เข้ามาเยอะขนาดไหนมีคนที่ book call มากขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าที่น่าจะมาเป็นลูกค้าคุณได้จริงๆอะสุดท้ายแล้วคุณก็ทำทุกอย่างเสียเวลาเปล่าครับเพราะงั้นเนี่ย funnel ประเภทนี้จะเป็น funnel ที่ไม่ใช่แค่มี friction เฉยๆแต่ว่าเป็น funnel ที่คัดลูกค้าให้คุณได้จริงๆและคุณจะได้ลูกค้าที่คุณอยากได้จริงๆนะครับมันเป็นการแบบ hyper niche แล้วก็ hyper niche targeting อะนะครับคุณจะได้ลูกค้าที่เป็น niche ของคุณจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยแปลว่า close rate ของคุณเนี่ยมันจะสูงมากๆแหละเพราะกว่าเขาจะเข้ามาถึงตรงนี้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า มีตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ใน ไลน์ at solid official เลยนะตรงนี้ผมน่าจะทำคลิปอธิบายไว้ละเอียดประมาณนึงแล้วอ้อใช่เอ่อนอกจาก Lego ตรงนี้แล้วเนี่ยในส่วนของ reminding sequence หรืออะไรเนี่ยมันจะมีชุด automation อยู่นะผมลืมพูดไปเลยผมเกือบปิดคลิปแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่มันจะมี system นะครับมันจะมีโฟลเดอร์ที่เขียนว่า High Ticket Masterclass Funnel อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น template หลายอย่างเลยนะครับอ่ะคุณลองดูนะอย่างอันนี้นะครับ Masterclass Funnel Template Opt-in นะอันเนี้ยผมปิด draft ไว้หมดเลยนะพอคุณจะ launch funnel นี้เนี่ยคุณก็มากดเปิดไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทีละตัวเลยเนาะทีละ workflow เลยผมเริ่มจากอันแรกก่อนก็คือตัว opt-in นะครับเมื่อลูกค้า submit form ไอตัว opt-in แล้ว opt-in ก็คืออันเนี้ยครับ opt-in ผมมีเปิดหน้า opt-in อันนี้อันนี้นะฮะ พอลูกค้า ส่งฟอร์มอันนี้มาแล้วนะครับมันจะเป็นการไป create opportunity นะอันเนี้ยเอาไว้ในอ่านี่ LAPS pipeline นะครับตึ๊ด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 นี่ LAPS ย่อมาจาก lead appointment presentation แล้วก็ sales นะครับเอาง่ายๆมันคือเป็น lead ที่ opt in เข้ามาแล้วนะตัว A ย่อมาจากว่าเขาจองเวลาแล้วนะ P ย่อมาจากว่าเขามาฟังคุณ present แล้วนะแล้วก็ S คือคุณขายได้แล้วนะนึกออกไหมมันคือสี่ขั้นนะครับอันนี้เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คือเข้ามาในเอ่อ Labs Pipeline เนาะแล้วก็ lead opt in เห็นไหม LAPS นะครับ lead opt in เข้ามา appointment book แล้ว presented แล้วแล้วก็ sales close แล้วพอเขากรอกฟอร์มเข้ามาปุ๊บเข้ามาอยู่ใน ซี อาร์ เอ็ม ของคุณนะครับแล้วก็ติดแท็กเขาว่าเขาเข้ามาจากฝั่งนี้เป็น lead นะว่าไป นะพอคุณจะใช้คุณก็มากด publish เนาะนะครับตรงนี้ระบบมันจะได้รันแล้วก็จะได้บันทึกลูกค้าเข้า ซี อาร์ เอ็ม แล้วถัดไปครับเราเราจะทำงานคู่กับตัว pipeline ตัวนี้นะครับก็คือ Labs pipeline เนาะผมให้ดูอันนี้ก่อนละกันเพื่อที่จะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าโอเคมันมันจะหน้าตาเป็นยังไงในส่วนของ automation เนาะมันหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเป็น pipeline แบบนี้เลย พอลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการ์ดเป็นก้อนๆอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขา opt in เข้ามากรอกฟอร์มเข้ามามันจะ automatically ขึ้นมาโผล่อยู่ตรงนี้เลยเป็นชื่อลูกค้าเป็นข้อมูลลูกค้าอะไรก็ตามขึ้นมาโผล่อยู่ตรงนี้เลยนะอ่ะมันจะเหมือนกับแบบเออน่าจะเหมือนมีอันนี้มั้งมีตัวอย่างอยู่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ opportunity value อะไรก็ตามคุณสามารถตั้งค่าได้หมดเลย สามารถกดดูได้ด้วยว่าอ่ะ detail เขาเป็นอะไรยังไงเป็นใครมาจากไหนนะครับ ทีนี้เรากลับมาดู automation อันถัดไป แค่ก็ High Ticket Masterclass Funnel เหมือนเดิม อ่ะเมื่อกี้เราดูในส่วนของ opt in ไปแล้วใช่ไหมอ่ะถัดไปครับ strategy call book เมื่อเขาจอง call นะ เมื่อเขาจอง call อ่ะอันนี้ก่อน เมื่อเขา survey fill ก่อน เพราะว่าตามลำดับแล้วเขาต้องกรอก survey ก่อนถูกไหมอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เมื่อเขากรอก survey เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ติดแท็กนะติดแท็กว่าเขากรอก survey มาแล้วนะครับ แล้วพอเขากรอก survey เสร็จปุ๊บเนี่ย จริงๆ ตรงนี้เนี่ย นอกจากนี้คุณก็ custom เพิ่มได้นะครับ ว่าโอเคเขากรอก survey มาเสร็จปุ๊บคุณอ่าให้ไป notify sales team คุณเลย หรือว่าเผื่อแบบเขากรอก survey แล้วเขาไม่มา book call อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเขากรอก survey แล้วเขาไม่มา book call ให้ sales team โทรตามเลย อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราการปิดการขายได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ถัดไป survey fill นะครับ แล้วก็ strategy call booked ก็คือถ้าเกิดว่าเขากรอก survey เสร็จแล้วนะเขามา book call กับคุณนะครับ ตรงนี้ก็หลังจากที่เขา book call นะ trigger ก็จะเป็นว่าพอลูกค้า book call เสร็จปุ๊บให้ทำอะไรต่อนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อน stage เนาะว่าเป็น appointment booked นี่เห็นไหมพอเขาจอง call มาเสร็จปุ๊บนะครับ appointment booked นี่ appointment appointment booked นี่นะครับ ก็เลื่อน stage จากเอ่อ leads opt in ขึ้นมาเป็น appointment booked นะครับ แล้วก็ติดแท็กว่าเขา book appointment แล้ว ตรงนี้มันไม่ใช่ flow ที่ผมทำเป็น reminding sequence ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากดูในส่วนของเอ่อ flow การทำ reminding sequence อะไรพวกนี้การแบบไปตั้งค่า calendar แบบละเอียดละเอียดเนี่ย ก็สามารถที่จะไปดูคลิปแยกเกี่ยวกับ calendar ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อปักปักไว้ให้แล้วกัน หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ลองไปดูในช่องได้เลยนะครับ ผมมีทำคลิปสอนสิ่งนั้นไว้แล้วเนาะโอเค แล้วก็ถัดไปครับ อ่าโอเค แล้วก็เราดูไปแล้ว สาม อันเนาะ opt in นะครับ เมื่อลูกค้ากรอกฟอร์มให้ให้ add เข้ามาใน pipeline ของเราเนาะ เมื่อลูกค้า book เข้ามาเสร็จแล้วให้ขยับ stage เมื่อลูกค้ากรอก survey มาแล้วให้เราติดแท็ก แต่ประเด็นคืออีก สอง อย่างเนี่ยมันจะเป็น offline action ทั้งหมดเลยนะครับ offline ก็คือเราเราไม่สามารถ track ได้ขนาดนั้นนึกออกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนมานั่ง manually ขยับ stage ลูกค้าเอาเอง ซึ่งจากที่ผมให้ดูใน ซี อาร์ เอ็ม เมื่อกี้ครับ เราสามารถที่จะจับลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็ขยับย้าย stage แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการ manual stage change เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาโผล่มาไหม เขาโผล่มาแบบมามา meet กับเราไหม หรือว่าเขาปิดการขายได้ไหม คุณปิดการขายลูกค้าได้ไหม ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็ manually ทำเอาเองนะอย่างตรงนี้ อ่ะ อันเนี้ยครับ เมื่อลูกค้าแบบว่า pipeline stage change นะครับ ก็คือเราลากลูกค้าเข้าไปที่ presented ก็คือลูกค้ามานะครับ แล้วก็ ลากไปนะครับว่าโอเค ลูกค้ามาให้เรามาฟังเรา present แล้วนะนะเออถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำอะไรมากกว่านี้จะเป็นการส่งเมลหรือ automation อะไรอื่น ๆ ใดๆก็ทำได้นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นแบบ basic ไว้ให้เฉยๆเนาะเป็นการติดแท็กเป็นหลักนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับในเรื่องของ Sales Pipeline ตรงเนี้ยเราก็จะอ้างอิงหลักๆ จากตัว ซี อาร์ เอ็ม จากตัวเอ่อ pipeline opportunities ตรงนั้นอยู่แล้วนะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับ close อันนี้ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยโอเค เราคุยกับลูกค้าใน Zoom ใน Google Meet ในอะไรก็ตามเสร็จแล้ว เราก็ขยับ stage ลูกค้าจาก presented มาเป็น close ได้เลย พอเราขยับมาเป็น close เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มันก็จะมีการอัปเดตในระบบว่าโอเค ลูกค้า close แล้วนะอ่ะ นี่นะครับผมเป็นการขยับ state มา เนี่ยขยับปุ๊บเขียน update opportunity อ่าอันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ต้องมีตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะว่า trigger มันเป็นการที่เราขยับ stage เองนะก็คือขยับ stage ไป sale close นะครับแล้วก็ detect ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น paying member จะได้รู้ว่าลูกค้าคนนี้เขาเป็นลูกค้าที่เคยมาซื้ออะไรก็ตามกับคุณ เคยมาใช้บริการคุณนะครับนะประมาณนี้อ่ะตรงนี้ก็คุณก็สามารถที่จะมากด publish ทั้งหมดได้ ถ้าเกิดว่าต้องการเสริมอะไรเข้าไปก็สามารถที่จะเสริมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีเมลเตือนนู่นนี่นั่นนะ แต่อย่างที่บอกนะครับสำหรับแบบเลโก้ชิ้นอื่นๆเนี่ยก็ผมน่าจะพูดไปค่อนข้าง cover แล้วนะแต่ผมอาจจะไม่ได้ไปพูดถึงแบบ calendar calendar ถ้าเกิดว่าอยากดูลองไปดูแยกได้นะครับสำหรับ funnel template นี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าผมคงจะชาร์จหลายหมื่นสำหรับการทำแบบ customize ครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน template ที่ผมอยากที่จะให้มันเป็น complementary template แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนสามารถที่จะเอาสิ่งนี้ไป adapt ใช้ได้เลย เพราะว่าเอาจริงผมอยากทำให้ Solid แตกต่าง ผมไม่อยากที่จะให้ Solid มันเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆ ที่คุณก็คุณจะไปหาเครื่องมือที่ไหนก็ได้ครับ แต่สิ่งที่ผมอยากขายให้คุณคือ ผมอยากขายระบบหาลูกค้า ผมอยากขาย strategy ผมไม่ได้อยากขายแค่เครื่องมือ ผมไม่อยากขายแค่ web builder นะเพราะงั้นก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน complementary แล้วก็เป็นข้อดีของการใช้ Solid สำหรับคุณแล้วกันครับ แล้วก็เป็นคำขอบคุณด้วยเอาจริงๆนะก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามตรงไหนเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมไป Funnel Hack อยากได้ template อะไร อยากให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ด้านใต้วิดีโอนี้มาได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามหลังไมค์นะครับแอดไลน์ at solid official ได้เลย ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็พิมพ์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไว้เราเจอกันในคลิปถัดไปครับ